ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 ผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ท่านนายกเทศมนตรี นครราชสีมา ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ท่านผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้มีเกียรติและผู้เข้าร่วมกิจกรรม เดินวิ่งในครั้งนี้ทุกท่าน ซึ่งเป็นการจัดกิจกรรมพร้อมกันทั้งประเทศทั้งหมด
ทานกราบบังคมทูล ทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า นายสยามศิริมงคล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเกียรติต่างมีความปลื้มปิติเป็นล้นพ้นที่ได้มารวมพลังแสดงความจงรักภักดีต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทโดยพร้อมเพรียงกันในวันนี้
ที่ดูแลพวกเราอย่างเต็มกำลังเลยค่ะและในส่วนจังหวัดนครราชสีมาค่ะ นี้เราปลอดภัยไว้ใจได้ค่ะนะคะท่านผอ.มาเองค่ะท่านผอ.ธีรรัตน์ร่มรื่นประชาสัมพันธ์โครงการของเรานะคะนี่เลยมา ดูแลพวกเราด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็ต่อไปค่ะกับพื้น กับการช่วยกันนะคะรณรงค์ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองด้วยค่ะเช่นเดียวเจนนะคะคนรุ่นใหม่ขับเคลื่อนไทยไร้สโตรกค่ะตัวให้ห่างไกลจากโรคสโตรกค่ะ ต้อนรับท่านด้วยนะคะเอาคนโคราชหลายยายโมโชว์พลังหน่อยจ้าท่านผู้ว่าถ่ายรูปพวกเราด้วยเย้
โคราช
เย้
โอเคครับ เดี๋ยวเรามา warm up เบาๆกันก่อนเพื่อความพร้อมต่อการออกกำลังกายโอเคนะใครอยากออกแรงออกกำลังกายขอเสียงดังๆหน่อย ยิ้มหน่อยนะจ๊ะด้านหน้า ด้านหลังขอเสียงหน่อยจ้า เอาใหม่ครับเก็บไว้ท่าเดิม warm up กับทีมงานพี่เด่นไร้ทรายนะครับง่ายๆกับพวกเราต่อไป leg curl ครับยกเอาท่าต่อไปเรามาฝึกระบบประสาทจังหวะหน่อย step นี้ step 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 ก้าวเข่า แล้วยกขา เหมือนโค้ชบิวเลย leg curl ต่อไปเรามาฝึกระบบประสาทกับจังหวะหน่อย step นี่ step step ด้านหลังจ้า ส่งเสียงดังๆหน่อยจะได้มีแรงเหลือเนาะ <laughs> โอเคเยี่ยมมาก และ ต่อไปขาขวาเดินมาด้านหน้าหมุนหัวไหล่ด้วย
ครับผมระยะทางแรกที่เราบอกไปนะครับผมก็คือ 10เนี่ยก็คือป้ายสีแดงนะครับผมส่วนระยะทาง 6
ระยะ 11.8 กิโลเมตรก่อนนะคะ ก็เรียนเชิญทุกท่านที่
ท่านครับนักวิ่งเราก็พร้อมแล้วกองเชียร์ครับกองเชียร์พร้อมไหมครับ พระเย็นพร้อมไหมครับ
4 3
4 3 2
2 1เรามีเหรียญที่ระลึกนะคะมอบให้กับทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็ไปรับ กองเชียร์พร้อมนะคะ
กองเชียร์พร้อมนักวิ่งพร้อม
นักวิ่งดูพร้อมแต่
ครับผมขณะนี้ครับผมท่านประธานพิธีและแขกผู้มีเกียรติของเราให้สัญญาณปล่อยตัวนักวิ่งและนักเดินในรัฐนครราชสีมามาคอยให้บริการกับพี่น้องด้วยเช่นกัน
นะคะถ้ายังอยู่ในบริเวณนี้นะคะ มีบิ๊บอยู่กับมือตรงนี้ของพิธีกรตรงหน้าเวทีนะคะ เพื่อนฝากไว้ให้นะคะ คุณสายรุ้งชามขุนทศจากโรงพยาบาลนนทไทยค่ะมารับ
นะฮะไม่ใช่วิ่งชนนะฮะ รับได้ทั้งสองช่องเลยนะครับผมซ้ายและวิ่งก็ได้
ค่ะท่านหัวหน้ากลุ่มแพทย์ ใช
นะครับผ่มแค่ว่าง่ายเราขยับร่างกายอย่างเดียวนะฮะ ตรงมาเลยครับตรงมาเลยครับ มาแล้ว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 